โอ้ได้โคตรโหดเพื่อนผม แทงให้ครับพี่สุชาตินี่แล้วก็กด2รับมาเรียบร้อย มาดิครับพี่สุชาติมีตัดเลือดแล้ว มาครับหลบครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง isilindilz ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะแล้วก็ฮีโร่ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าจะเบื่อกันหรือเปล่านะแต่ว่า ผม ชอบฮีโร่ตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้มัน มีอะไรแบบเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวมันผมก็อยากจะมาอัปเดตให้ทุกคนนะ ก็สำหรับ Riktor ช่วงนี้เขาฮิตพลังแฝงผีเสื้อมากเลยนะครับแล้วก็ มีไอเทมพลังแฝงแล้วก็ rune ที่แบบวันนี้ผมอยากจะมาเล่นให้ทุกคนดูแล้วก็ให้ทุกคนนำไปลองเล่นกันได้นะมันค่อนข้างเก่งมากเลย แล้วก็เดี๋ยวว่าระหว่างเกมผมก็จะพูดไปเรื่อยนะว่าแบบทำไมมันถึงดีหรือว่ามันดียังไงก็อาจจะเห็นในเกมอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวไว้ไปดูกันที่ rune นะ rune ก็ rune เดิมนะครับที่ผมเคยแนะนำปกติก็คือเจาะร้อยนะครับ Onslaught 8เหล็ก2นะครับ Assassinate 10 แล้วก็ Dragon 10 นะครับส่วนอีกอันนึงก็คือเรื่องของพลังแฝงนะครับพลังแฝงก็ มี2แบบนะครับที่เราจะเล่นก็คือ พลังแฝงแบบว่าถึกในป้อมหรือว่า เขาเรียกอะไรนะ แรงในพุ่มอ่ะผมว่าเรียกไม่ถูกแบบอยู่ในพุ่มแล้วก็ตีแรงอะไรเงี้ย ก็อันนี้ก็อยู่ที่เราเลือกนะแต่ว่าผมแนะนำเป็นถึกในป้อมนะครับเพราะมันใช้ง่ายกว่าไอ้ ตอดเนี่ยมันจริงๆมันดีนะแรงแต่ว่ามันแบบติด cooldown ไงถึกในป้อมมัน basic สุดค่อนข้างดีเลย แล้วก็พลังแฝงนี้นะครับแล้วก็เป็นเซต item นะครับ ก็คือเป็นเซต item นี้นะครับและชิ้นสุดท้ายเป็นตายเกิดซึ่ง item ชิ้นนี้จริงๆมันก็คล้ายๆกับ item เซตเก่าที่ผมแนะนำก็คือเล่นแทงล้วนถูกไหมครับก็เป็น Shield of the Lost แต่พอช่วงนี้ที่ผมแนะนำให้เอาตัดเลือดแล้วมันเหมาะกันเล่น rank มากนะ solo rank หรือเล่นแบบคนเดียวได้พอมี damage ในการแบบปิดศัตรูนะครับแล้วก็ช่วงนี้ฮีโร่มันค่อนข้างรีเลือดเยอะมาก หลายตัวเลยที่แบบ รีเลือดเยอะผมก็เลยแนะนำเป็นออกตัดเลือดไว้ที่ตัวเองเองเลยเราเล่นคนเดียวได้ด้วยส่วนหนึ่งนะแล้วก็เล่นช่วยเพื่อนได้ด้วยบางทีแบบ mage ไม่มาตัดเลือดให้เราตัดเองเราเล่น roam จบเลย <laughs> มี damage ด้วยนะครับแล้วค่อนข้างแรงนะครับอันนี้ ก็สำหรับพลังแฝง rune item ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวไว้ไปเจอกันในเกมแต่ก่อนอื่นก่อนไปก็ นี่ เสื้อโฮตี้โจลี่นะ เฟี้ยวไหมก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับที่เพจโฮตี้โจลี่ เสื้อนี่หมาลี่นะหมาลี่ชื่ออะไร คุกกี้ <laughs> โอเคไปละ เจอกันในเกม โอ้โห ผมกดเข้าเกมมาอ่ะตอนนี้ก็เด้งมา2ตัวนี้พอดีเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนมองว่าผมเล่น2ตัวนี้ดีหรือเปล่านะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะผมเล่นบ่อยด้วยชอบเล่นนะ มันก็เลยติดขึ้นมา ยินดีด้วย นี่ฮีโร่ ติดขึ้นมานะ ผมก็ไม่ค่อยได้ดู เฮ้ย นี่เห็นไง ภาคกลางนะ อันดับ 44 แล้วก็ 84 โอ้โห แต่ก็เล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สนุกดีนะ ก็เลยเล่นบ่อยช่วงนี้ โอเค ไว้ไปเจอกันในเกมครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมอีกแล้วนะ กับตัวในตำนาน ของอีกฝั่งหนึ่งนะ ผมจะบอกตัวในตำนานช่วงนี้ในแรงนะ เป็นตัวที่ทุกคนหวาดกลัวแน่นอนนะ วูคองนะ โห บอกให้ คือลิงเนี่ยมันเป็นตัวอะไรที่แบบ ช่วงนี้ในแรงมันเฟี้ยวมากนะ โห รู้สึกว่าแบบมันเป็นตัวที่แบบทำให้คนอื่นแบบเล่นยากอะไรเงี้ย แบบมันหายตัวมาตีอะไรเงี้ย ลมก็ต้องออก เขาเรียกอะไรนะ ออกไอ้นั่นอะ อี อุ้ย โดนงัด ออกล้างอ่ะ เฮ้ย ออกแหวน หรือ ไปเอามันก่อนนะ เดี๋ยวลิงมันเกิด ไม่ได้ ต้องเอาลิงก่อนครับ ต้องเอามันก่อนตั้งแต่ต้นเกม อย่าให้มันเกิด เอ้า เมื่อเราตาย ชิบหายแล้วไง คือผมอยากบอกว่า ในลิงอย่าไปให้มันเกิดนะ ฟาร์มมันก่อนต้นเกม เดี๋ยวมันเฟี้ยว เดี๋ยวมันเฟี้ยว เดี๋ยวมันมาแบก
This is what I live for.
เฮ้ย เพื่อนมึงเอางี้เลยเหรอ หาป้อมนะ บอกไว้ก่อน ไงครับ ถึงตายแต่ก็คุ้ม ลิงไม่ได้ผุดได้เกิดแน่นอน <laughs> เมื่อกี้ถ้า skill 2ผม cooldown เร็วกว่านี้นะ โอ้โห เฟี้ยวเลย ได้รอดแบบเท่ๆ แต่ไปกด2พลาดตอนแรกด้วย เลยเจ็บเลย มาครับพี่สุชาติ โดนที่ผมดักครับ ต้นเกมเราก็เรื่อยๆไปก่อนนะ แต่ว่า สำหรับ Riktor ต้นเกมมีข้อดีอย่างหนึ่งของผีเสื้อนะ ทำให้เรางัดง่ายนะครับ นี่รับตูเลนได้ด้วยนะ ผมจะบอกให้ช่วงนี้คนชอบแบบ โอ้โห แม่ง ข้างอะไรกูปะเนี่ย สวยครับพี่สุชาติ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่แบบเอามารับอันติตูเลนได้ดีนะ Riktor นะ จริงๆ เนี่ย เวลาลิงมันข้างมันจะเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นปะคือต้องเอามันนะ เดี๋ยวมันมาไล่เก็บเพื่อนเรา โอ้โห ผมอาจจะออกเป็นแหวนแทนนะ เพราะว่าเอาไว้ ปราบลิง เดี๋ยวหนุมานมันพังงาด
Being in the hunt can be more intoxicating than
ผมไม่รู้อะแต่ก็ยังไงก็ทุกคนก็ช่วยกันคอมเมนต์นะว่าช่วงนี้เจอวูคองกันบ่อยไหม แล้วว่ารู้สึกรำคาญวูคองกันบ้างหรือเปล่า รู้สึกยังไงกับมันบ้างอะไรอย่างงี้นะครับ กดไป โอ้แม่งยิงมาไม่เห็นไอ้นี่ด้วยนะ
An enemy has been defeated.
โหได้โคตรโหดเพื่อนผม พวกผมมันดุ <laughs> บวนเป็นวันนะครับเอ้ย นี่ไงมันมาแล้ว เฮ้ยหยุดมันก่อน
Enemy has been defeated.
<laughs> หยุดลิงก่อนนะครับเดี๋ยวมันโหดเอ้ยนี่นะครับตัดเลือดที่ผมบอกว่าในแรงค์เรื่องนี้ตัดเลือดมันแบบ ค่อนข้างคุ้มนะครับเพราะว่าเราเล่นโรมเราเทรดกับแคดดี้แล้วก็มีตัดเลือดก็คือเนี่ยเจอเวเลสเห็นไหม เราก็สามารถที่จะตัดเลือดเขาได้แล้วก็คาเฟนี่ตอนออกดูดใหญ่นะเราก็สามารถที่จะ หยุดเขาได้อุ้ย เฮ้ยเพื่อนใจเย็น นี่ไงตอดไปหน่อยตอดไปหน่อย ต้องรีบกลับไปบนเดี๋ยวป้อมจะแตกเอาได้ รอเฮติก่อน เดี๋ยวเองแบบไม่ได้เวฟเดี๋ยวเองจะ งอน
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
นี่นะผีเสื้อตอดดีไหมครับแล้วก็ทำให้ศัตรูสโลว์ด้วย แทงให้ครับพี่สุชาตินี่แล้วก็กด2รับมาเรียบร้อยได้ลัมเบอร์1ตัว ได้ก็ต้องมา โอ้โห แม่งเอ้ยโดดสวนพอดีเกือบเป็นเรื่อง สเต็ปปั๊มลิงตั้งแต่เวล1เพราะลิงชอบบวก มาดิครับพี่สุชาติ โอ้โหไปแล้วครับพี่สุชาติไม่ไหวนะลัมเบอร์มันถึกไปนะครับ โอ้ยงัดช่วยอยู่เพื่อน เรารักนายเสมอ เราไม่เคยทิ้งเพื่อนพ้อง และน้องพี่ขอดูด้วยครับจะได้ตัดเลือดแล้ว ถ้าผมได้ตัดเลือดแล้วก็ ผมจะได้เฉิดฉายกับเขาบ้าง ผมจะบอกว่า Riktor ตัดเลือดนี่คือ อย่างกับ offlane มันเก่งมากๆนะครับ จะบอกให้
Those who walk the edge of the darkness want to
ตอดไปก่อน ตอดให้เขาตกกระจายเล่น
How ironic.
เฮ้ย ไปกัดคลั่ง โห ตูเลนอันติ ไม่เข้าเลย โคตรโหด ไปเอาข้องดีกว่าครับ คีปมันสโลว์อะ นี่ก็อาจจะตึงหน่อยนะครับ สำหรับ
Dear.
แบบการจบเกมหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าในอันนี้ผม ID นี้มัน 60 ดาว มันก็อาจจะเหนียวกันอยู่นะ คนในแรงค์ มันแบบ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆไง
Being
มาดิครับ พี่สุชาติมีตัดเลือดนะ มาครับ หลบครับ บวกกับพี่สุชาติ รอบนี้พี่สุชาติโคตรเฟี้ยว
ปัง
ก็คือสกัดเฟี้ยวนะ รอบนี้เล่นดีนะครับ
Defeated an enemy.
ไงก็ตายนะ เรา มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะแหวนอะ <laughs> แหวนก็มาเพื่อมันเนี่ยแหละลิงอะ <laughs> ก็ต้องปั๊มนะ นี่ พอออกตัดเลือดเราก็มีความแรงเพิ่มขึ้นนะ ทำให้ดูน่ากลัวขึ้นนิดนึง
An enemy has been defeated.
โอ้โห ชิบหายแล้วเพื่อน มันแค้นจริง แค้นจริงอย่างนี้ เฮ้ยเพื่อน ขอโทษ ขอโทษจริงๆ โอ้ เฮ้ย เหนียวนะครับ ออก เล่นผีเสื้อก็ไม่ได้แปลว่าไม่ถึกนะครับ Riktor 4คนก็ยังเอาผมไม่ลงเมื่อกี้
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ปั๊บ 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 บังครับผม โห เจ็บจุง ลิงมาปะเนี่ย กลัว
An ally has been defeated.
เราไม่ต้องฝืนมากครับ มาครับ หลบก่อนครับ ลิง
Your team has destroyed a tower.
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อาจจะเล่นกันนิดก็หน่อย โอ้โห ว่าแล้วฟิกเกอร์แน่นอน จังหวะนี้เอาลิงก่อนครับ ร่วงครับผม ร่วงครับผม เพื่อนเราเจ็บก็อาจจะต้อง ระวังนิดนึงในการขึ้นบ้านนะ แต่ดูจากเพื่อนเราแล้ว เพื่อนเราขึ้นแน่นอนครับผม นี่เป็นไง เพื่อนเราโหดขนาดไหน ไม่ไหวนะ ต้องค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆกดดัน เฮ้ย จะรับให้ครับผม ห่วงจังอะ ออกก็ได้ ออกก่อนก็ได้ มันห่วงอะดิ หรือจะเอาครับ
Situations.
หรือจะเอาครับผม ผมรอดครับผม
An enemy has been defeated.
เป็นไง ล่ะ เกือบแห้งวัยรุ่น
Ultimate.
ระวังลิงนะ ถือว่าเตือน โอ้โห
Onslaught.
ได้ค่า แต่ไม่ไหว
Enemy ultimate.
ลุ้นเพื่อน
Rally! Dark Slayer has been defeated.
นะครับ
An enemy has been defeated.
ไหวเสมอ ถ้าถามแล้วว่าบวกแล้วว่า ถ้าถามว่าบวกแล้วได้อะไร ผมจะตอบว่า ได้เสมอ ได้เสมอครับ ได้เสมอครับ กด2ครับ ได้เสมอ <laughs> ถามว่าบวกแล้วได้อะไร ได้เสมอครับผม โคตรเกรียนก็โอเคครับ หลักๆวันนี้ก็มาเล่น Riktor ผีเสื้อให้ดูนะครับ ว่ามันดียังไงก็ หวังว่าทุกคนจะ ลองนำไปลองไปเล่นดูได้นะ ก็ถ้าเอาไปลองเล่นกันดูก็ผมก็จะดีใจมาก เพราะว่าผมก็หาอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนอยู่เรื่อยๆนะ บางทีแบบผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเบื่อตัวนี้กันหรือยัง แต่ว่า คือมันดีจริงๆอะช่วงนี้นะ คนก็หันกลับมาเล่นเยอะนะ ในแรงนะ แล้วก็ ผมเลยอยากเอามาเล่นให้ดู แล้วก็นี่เลยที่สำคัญ ผมไม่ได้เล่นดาวน้อยนะ ผม 63 ดาวนะครับ คือที่เล่นอยู่เมื่อกี้คือแบบ ไม่ได้แบบ ฮาอะไรขนาดนั้นนะ ก็แบบมันเล่นออกมาได้ดีเห็นไหม ผมก็เลยบอกแล้วว่ามันค่อนข้างดีมากไงก็ ผมรู้ว่าทุกคนชอบ Riktor กันอยู่แล้วแหละ ตัวมันเล่นสนุก ก็ยังไงก็ นอกจากทาจิแล้วก็ฝาก Riktor อีกตัวหนึ่ง เข้าไปอยู่ในหัวใจทุกคนด้วยครับผม ฝากเชียร์ผมด้วยนะ week นี้ผมแท็ก เจอกันใหม่ week หน้า โอเค วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากเชียร์ TPG เหมือนเดิมด้วยนะครับ เจอกันครับ